How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ในกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยถ้าท่านเห็นในแผนภาพนี้เนี่ยไดอะแกรมนี้เนี่ย ท่านจะเห็นเลยว่าหลักสูตรเนี่ย กำหนดไว้ครอบเลยทั้ง8กลุ่มสาระการเรียนรู้ต้องเดินแบบนี้หมดนะครับและเมื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วเนี่ย เด็กเรียนอย่างไรเด็กก็ทำกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วครูล่ะครับครูก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนว backward design นะครับทีนี้เมื่อจัดกิจกรรมแต่ละกิจกรรมแล้วเนี่ยเด็กจะเข้าใจระดับใดบ้าง แต่เนื่องจากว่า หลักสูตรเนี่ยกำหนดว่าให้ออกแบบตามแนว backward design backward design เนี่ยได้กำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ไว้ในระดับขั้นสูงครับ ตั้งแต่ระดับความคิดรวบยอดระดับหลักการและทฤษฎีขึ้นไปครับ ไม่มีที่ แค่เพียงจำเนื้อหาได้หรือวิเคราะห์เนื้อหาได้มันไปสูงกว่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเราจะวัดว่าผู้เรียนเนี่ยเข้าใจได้จริงหรือไม่ในหลักสูตรก็กำหนดให้อีกนะครับโดยใช้มิติคุณภาพนะโดยการประเมินตามสภาพจริงนะครับ แล้วก็ในระดับประเทศก็โอเน็ตนะมาเป็นตัววัดดูว่าเด็กเนี่ยบรรลุตัวชี้วัดหรือมาตรฐานการเรียนรู้ได้จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้เลยว่า ในมิติเหล่านี้แต่ละมิติเนี่ยมันซ้อนกันอยู่ในหลักสูตรนะหลายๆมิติตั้งแต่มิติของมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด มิติของคุณภาพมิติของเนื้อหามิติของกระบวนการมิติของ การวัดและประเมินผล เพราะทำอย่างไรจึงจะจัดเชื่อมโยงแต่ละมิตินี้ให้สัมพันธ์กัน นะเพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ให้ได้